กรรมวันเด็กแห่งชาติ
อ่าอันนี้ก็เป็นเวทีนะคะ
นะคะของโรงเรียนบ้านเกาะหลวงนะคะ
เวที
อ่าแล้วก็
กลายเป็นว่าวันนี้ก็
ผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านก็จะได้รับชมการแสดงของนักเรียน
ทั้งโรงเรียนแล้วก็บริษัทเอกชนมาจัดร่วมกันในวันนี้วันเดียวกันเลยนะคะ
ตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาลสองนะคะไปจนถึงชั้นป
ก็จะมีดูค่ะ
หก นะคะซึ่งวันนี้ลูกๆนะคะ
ดูของขวัญ อันนี้ของเด็กๆที่เขาเตรียมของขวัญของเด็กๆเขาเตรียมมา
ของเรานะคะได้เตรียมการแสดงไว้ นะคะ เยอะแยะเลยนะคะสำหรับ
แล้วทีนี้ ของบริษัท
ในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ
บีชุด มา วันนี้มีอะไรมาเลี้ยง ตามมาดูตามมาดู
นอกจากนั้นยังจะมี แขกผู้มีเกียรตินะคะหน่วยงาน
มีอะไรบ้างเอ่ย
จากข้างนอกนะคะจะมาจัดกิจกรรม
แซนด์วิช ฮัลโหล
นะคะให้นักเรียนได้สนุกสนานแล้วก็มี
<laughs> I'm fine
ของรางวัล
คลิป
มากมายนะคะที่จะมอบให้เด็กๆในวันนี้นะคะ
YouTube อันนี้นะคะ Big Boss <laughs> Big Boss บิดชูดค่ะ ดูโลโก้เสื้อ ดูโลโก้เสื้อ คนอื่นถ่ายไม่ได้นะคะ ช่องสาวดอยสตอรี่ถ่าย
You'll get banned for showing that.
ได้อย่างดี <laughs> YouTube อะไรนะบิดชูดบิดชูด
Yeah. Where's your t-shirt?
อ่าน บิดชูดอะไร Children Children
Children's Day.
Children Day ใช่ไหม
Yeah.
อ๋อ วันเด็ก อ๋อ โอเค โอเค thank you so much ถ่าย ถามไปเลยค่ะ ฟังไม่รู้เขาทักอะไรมาเราฟังไม่รู้ อันนี้ล่ะคะ อันนี้คุณลูก ลูกใครคะ ลูกห้าสิบสตางค์นะคะ อ่ะ ดูของขวัญ แล้วอันไหนเอ่ย มีอะไรบ้างเนาะ อันนี้เอาไว้เล่นเกม อันนี้เป็นทีมงานของ บริษัทค่ะ ทีมงานบริษัทบิดชูดนะคะ พนักงานมาร่วมงานด้วย อันนี้จะเป็นในส่วนของบริษัท แต่ว่าทางโน้น เป็นในส่วนของทางโรงเรียนและของขวัญของเด็กๆที่จะเอามาแลกกัน
ทดสอบ อ่ะ เพื่อเป็นการ
ทำหน้าสวยๆหน่อยค่ะ <laughs> หลบกล้องหลบกล้อง
ไม่เสียเวลาเดี๋ยวขออาสาสมัคร ปหนึ่งมาช่วยลุงขาวยกเก้าอี้แล้วก็เอาไป ทางด้านหลังให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนั่งนะครับ อ่าขอเชิญครับ ครับเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจเนาะก็ จะเริ่มพิธีการนะครับ กิจกรรมวันเด็กของโรงเรียนบ้านเกาะหลวง ปีนี้นะครับ ถ้าเด็กๆเสียงดังก็ ไม่ได้ยินละ
อ่าเราฟังจะไม่ค่อยได้บรรยายนะคะ
เออไม่ได้เล่นเกมละอาไซอิ๋วกับวินนั่งห่างกันหนึ่งแขนครับ
เดี๋ยวเราหาถ่ายคลิปดู
อ่าไซอิ๋วกับวินนั่งห่างกันหนึ่งแขนเอออย่าอยู่ใกล้กัน
เด็กๆก็จะกระตากกระตายกันเยอะนะคะ ตอนนี้คุณครูก็กำลังจัดของขวัญให้เด็กๆอยู่ ของขวัญที่จะเอามาแลกกันในงานวันเด็ก
เอาไปด้านนู้นเลยครับเก้าอี้ครับเออเก้าอี้ไปหมดเลยลูกตบมือหนึ่งครั้ง หากว่าใครจะกินจีนควายจงตบมือพันเออไม่ได้กินละ หากว่าใครจะกินไอติมจงตบมือพัน โอเค
ฟัง
โอ้
ฟังโฆษกอย่างเดียว
อะเดี๋ยวขอพรีเซนเตอร์หน่อย
ฟังโฆษกอย่างเดียวก่อนตอนนี้ <laughs> เด็กๆหยอกฝรั่งอ่าเด็กๆเด็กๆหยอกฝรั่งนะคะดูเด็กๆจะน่ารัก
ไอครับเดี๋ยววันนี้
นี่
ให้ครูเอกพลเป็นไกด์เนาะ
เด็กๆอ่าที่มานั่งที่มานั่งก็จะมีไม่กี่คน
อ่าเป็นเป็นล่ามแปลให้กับไอ้ท่านผู้อำนวยการนะค่รับ
ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะ แต อันนี้ก็จะเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะนั่งกัดขี้ปุ่มแล้วพูดอะไรไม่ออกนะครับ อ่ะโอเค
อืม มาแล้วนะคะ
อ้าวให้ทำมือเหมือนงูเห่าแบบนี้ครับ อ้าวทุกคนทำมือเหมือนงูเห่าแล้วหันมาทางเพื่อนหันมาด้านข้าง เออทำแบบนี้ อ่ะอีกมืออีกข้างหนึ่งมืออีกข้างหนึ่งทำชี้นิ้วขึ้นแบบนี้ เออ เสร็จแล้วคนที่
ตอนนี้ คุณครูพาเด็กๆไป
อ่ามีมือชี้นิ้วอยู่เอาไปจิ้มมือเพื่อนคนที่อยู่ข้างๆจิ้มมือเพื่อนนะไม่จิ้มมือตัวเองนะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่างนี้นะเออใครทำอย่างนี้เดี๋ยวให้โตก่อน <laughs> อ่ะ ถ้าครูบอกว่าให้ ใครโดนจับนิ้วได้นะครับ
เดี๋ยวสำหรับอันนี้
จะได้ออกมาทำ
เดี๋ยวช็อตนี้แค่นี้ก่อน
จะได้ออก
กับน้องๆวันนี้ค่ะ อ่าก่อนอื่นนะ วันนี้บีชุดมีสาวสวยมาแนะนำอยากเห็นสาวสวยไหม อยากเห็นกรี๊ดดังๆหน่อยสาวสวยจะได้ออกมาเร็ว ปรบมือหน่อยค่ะ
Hello. Hello. I'm out.
สวยไหมคะ ไม่ดังเลยขออีกทีสวยไหม อยากอยากรู้ไหมคะว่าเขาชื่ออะไร เอ่อชื่ออะไรคะฟังภาษาไทยออกไหมเนี่ย
Um, Pizza.
ฮะฮะฮะขออีกทีนะคะชื่ออะไรนะคะ
Um, pizza.
ปีปีซ่า <laughs> เออเออวันนี้วันนี้นอกจากนี้แล้วใครอยากเป็นสาวสวยบ้างยกมือขึ้น โอ้โห แล้ว
อ่ะมาถึงช็อตตลกตลกกัน
แล้วทุกคนมีซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจไหมวันนี้ น้องเสื้อขาวลุกขึ้นมาเลยครับยืนมาเลยยืนเลยใส่แมสข้างๆอ่ะลุกขึ้น ขึ้นมาบนเวทีเร็ว หนึ่งคนพี่ขอตัวแทนหนึ่งคน ขึ้นมาเลยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค ใครเอ่ยแล้วเขาบอกว่าเขาเขาใช่ไหม เขาเขา ชอบชอบฮีโร่อะไร ซูเปอร์แมนครับ ซูเปอร์แมนอุ้ยวันนี้พี่มีเพื่อนของซูเปอร์แมนมาด้วยอยากเจอไหม เพื่อนของซูเปอร์แมนน้องคิดว่าใคร ไม่ทราบเหมือนกันครับ
Hello.
ให้เดาใครเดาถูกมีรางวัลให้ โอ้รางวัลหมดแล้วเฮ้ย ตอบกันได้สไปเดอร์แมนครับอืมจะใช่สไปเดอร์แมนไหมนะสไปเดอร์แมน are you ready มีซาวเปิดตัวไหมอะ
โดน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 อ่ะสไปเดอร์แมนโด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 น
ปรบมือให้สไปเดอร์แมนหน่อยค่ะ เย้ นี่ไงเพื่อนของซูเปอร์แมนหนูชอบซูเปอร์แมนใช่ไหม สวัสดีสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนพูดไทยได้ไหมเนี่ย Can you Can you speak Thai?
Hello everyone, I'm Spider-Man. พูดไทยได้นิดหน่อย
พูดไทยได้นิดหน่อย นอกนั้นคำเมืองหมดเลยนะคะ โอเค วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเล่นเกมกันดีกว่า พี่ขอตัวแทน กี่คนดีคะพี่สตาฟสามคนค่ะ ลุกมาเลย ถ้าไม่ลุกเดี๋ยวจะให้สไปเดอร์แมนกับพี่สาวคนสวยลงไปหยิบนะ วิ่งมาเลย โอเค เล่นด้วยไหมลูก เล่นด้วยนะเนาะแม่มีสามอันเหรอ น้องน้องน้องอะไรนะเนี่ยกับพี่สตาฟข้างล่างเลยค่ะปรบมือให้มันใหม่เลย โอเค ตอนนี้สไปเดอร์แมนมีเกมมาให้เล่น โอเค สไปเดอร์แมนคะขออุปกรณ์หน่อยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า เดี่ยวใน อ่า กติกามีอยู่ว่าสไปเดอร์แมนและพี่สาวคนสวยจะเอากางเกงในวางวางวางไว้นะ แล้วสามคนห้ามใช้มือนะลูก ให้ใช้ร่างกายอย่างเดียวเลย ใส่กางเกง อ่า Can you show us? โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวคนสวยกับสไปเดอร์แมนจะโชว์ให้ดูนะคะ ว่าทำเล่นยังไง
อ่าควดูแย่โอเคควดูแย่พอ
อ่า อ่า เดี๋ยวผู้เข้าแข่งขันถอยออกก่อนนะลูก เดี๋ยวให้สไปเดอร์แมนดูนะ ห้า สี่ สาม สอง ไป
ไหนใครอยากปีนก่อนยกมือ เอามือลง ก่อนจะปีนเราจะเติมน้ำมันก่อนนะครับ อ่ะ ครูทวีศักดิ์ใจเย็นๆครับเขากระโดดตึกกันแต่ครูทวีศักดิ์จะกระโดดบันได อ่ะปหนึ่งพร้อมไหม อ่ะเดี๋ยวระหว่างระหว่างปหนึ่งจัดแถวนะครับ ก็ กับเด็กในครั้งนี้นะครับในนามโรงเรียนบ้านเกาะหลวงก็กับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ครับ อ่ะ พับกบ พับกบ การแสดงที่ชื่อว่า
ฉลาม
เออ อ้าวพูดไม่เสียเวลาวันเดือนปีโก้ เออ อ้าว โอเค เอากด mini heart ด้วยครับอ่าเป็นเทน mini heart ด้วยกดไลค์ด้วยอ่ากดไลค์กดไลค์ง่ายกว่า วันเดือนปี โก้ อ่าโอเคปรบมือดังๆครับอีกครั้งหนึ่ง ครับผม อ่า thank you very much อ่าโอเครับเลยลูกแล้วก็คนหนึ่งเดินอ้อมไปนู่นนะครับที่โต๊ะไอติมนู่นนะแล้วก็ไปรับรางวัลแล้วมาเข้าที่นะครับอ่า ครับขอบคุณคุณเรวาเฮเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับ น้องๆป หนึ่งนะครับ เข้าแข่งขันนะครับ
เออตอนนี้หิวค่ะ
อ่า
มาแย่งอันนี้เด็กๆกินก่อน
อย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดจ็อบยังไม่ปิดยังไม่ปิดนะคะ
เด็กๆของเรานะครับ พี่ดีเจ
ขอเก็บคลิปแบบภาพรวมนะคะ
ขอหนึ่งอ่ะห่วงมหัศจรรย์เราอยู่ที่ไหนครับระหว่างรอพี่ป ห้าเตรียมตัว
<laughs> ขอเก็บภาพบรรยากาศอ่าอ่า
อ่ะ
ใส่ไม้ด้วยสิใส่ไม้ด้วยพี่เล็ก
กำลังอธิบาย กำลังอธิบาย
ถูกเพลง ถูกสองสีอ่ะเพลงก็แก อ้าว วะ
<laughs>
เออ ลามลาม
อธิบาย
มาเอง
วันนี้ อันนี้เป็นการแข่งขันกินวิบากนะคะ มาเกม ช็อตสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว ก็ไม่ได้ถ่ายทุกช็อตเนาะมันมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์ก็เลยจะถ่ายแค่บางช็อต
เอา เอาเอา
อ้าว
เอาเอา อากินนะกูว่า โกเมน โกเมนเสียงมัน
เอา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  เออเอา
ฉันจะมาตายตรงนี้ อาตางโซ่เอาเอาไอ้อันนี้สิ
เอาเอา
เอาเที่ยวขนาดละอ่ะเฮ้ย อ่าถูกเพลงถูกเพลง อะไรวะเต็มทางคอ
อ่ะอ่ะ เออเออ
ถูกเพลงพาทำเพลงเออ
เออเอา เอาได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่ะ ถูกเกี้ยวเกี้ยวถูกเกี้ยวเกี้ยวถูก เอาเนาะเอาเนาะเอามั่วมันเอาละนะเอ้ย เอ้ยเกี้ยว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 ลุดลุดลุดเอา เอาเอาเอาคนนี้เอาน้ำมาแล้วโกมินเอาเอา มาถุงเงินท่าอ๋อถุงเงินท่า เอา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 ดู โอ้โอ้เอาเอาใครจะเสร็จเอาใครจะได้ก่อนเอา เอาใครจะเสร็จก่อนเออเออ
ถูก
ถุงเงินท่าขายถุงเงินท่าก็ผ้าถุงเงินท่าก็ผ้าออกมาเอาเอาเอาหยิบได้ไหมนะ อ่ะอ่ะ ปัญหาปัญหาของเด็กผู้ชายคือสอยเข็ม อ่ะร้อยเข็มเอ้ยเอาเอาไหวไหมนะเอาได้ไหมนะ เอาเอาเอาใครจะได้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาได้ไหมนะได้ไหมนะคนนี้
ไอ้กีฬาเพื่อไปตามมาพักไว้ทรง
ใครจะได้ก่อนยังอ่าคนนี้ก็ยัง เอาได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย เอาไหวไหมไหวไหม แอมมูข้าผ้านะแอมมูจูแอมละเถอะแกเนาะแอมมูแอมลุงเนาะเอา เอาเอาคนนี้ว่าไงแอมมูลุงเนาะเอาเอาเอา อ่ามือไม่ต้องสั่นมือไม่ต้องสั่น โอ้โหกองเชียร์ค่ะกองเชียร์ อ่ะได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เออเออเออเอา เออเอาเอานี่แหละครับปัญหาของเด็กผู้ชาย ปัญหาของเด็กผู้ชายคือสอยเข็ม ด่านสุดท้ายโอ้โห เอาเอา โอ้โห ช็อตนี้ ใครจะ อ่ะกองเชียร์อ่ะกองเชียร์มีทุกกลุ่มนะคะกองเชียร์ ว้าวได้แล้วครับว้าวได้ไปแล้วหนึ่งอ่ะที่หนึ่งมาแล้วอ่ะรอที่สองที่สอง ใครจะได้ที่สอง อ้าวรออยู่ใครที่สองยกมือเฮดังๆ โอ้โหกองเชียร์โอ้โหเอาละครับ ดูได้อย่างเดียวห้ามช่วยครับ <laughs> เออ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 เธอเธอเธอ เอาเอา เอ้ยเอาโอ้โหตอนนี้มองไม่เห็นผู้แข่งขันแล้วค่ะ มีแต่กำลังใจโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลัง โอ้โหอ่ะกำลังใจเพียบ ดู เอ้ย มาถึงก่อนเพื่อนแต่ยังสอยไม่ได้นะเอาเอา ไหวไหมลูกเอ้ย ใจเย็นๆ โอ้ย อ่ะ อืม มันฮ้อนก็อีก มันฮ้อนแล้วเนี่ย อืม เออ เออมาแล้วที่สองมาแล้ว
โซ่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 
อ่า
โอ้ยถ้าเราทำเสร็จเธอจะให้หนังอ้อยจุกเธอหนึ่งที
เอ้ยโอ้โห อากาศพอดีอากาศมันร้อนด้วยเนาะ โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งเกม พอแล้วพอแล้ว เอลเอลดู อ่าจบไปหนึ่งเกม อ่าช็อตนี้จะเป็นคิวของ สาวๆนะคะ เมื่อกี้หนุ่มๆ ตอนนี้สาวๆกำลังเตรียม เดี๋ยวเราลุ้นชุดนี้ โอ้ยเสียดาย แดดมันร้อนจัด สงสารเด็กๆอยู่ อ่า อ่า เยี่ยม อ้าว เริ่ม อ้าว นี่ลูกฝรั่งก็เข้าแข่งกับเขาด้วย อ่ะ โอ้ย พอดีแดดร้อนขี้เกียจเข้าไปใกล้ อ่ะไปเดี๋ยวตามไปดู อ้าว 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 พาลิส อ้าว พาลิส สู้สู้เอ้ย อ้าว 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 ไป อ้าว เปล่า เอาคาบเหรียญ คาบเหรียญ อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว คู่แข่งไปแล้ว คู่แข่งไปแล้ว เอ้า อ้าว เป่าเป่าเอ้ย
เป่าแรงๆเป่าแรงๆ เป่าแรง
อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้น เอาเอาเหรียญ เหรียญ เหรียญกระจาย เหรียญกระจาย อ่ะ อ่ะ เหลืออันเดียวแล้วอ่ะ เอาเอา เอาเดี๋ยวดูคู่แข่งคนอื่น เอาใครจะสอยได้ก่อน เอาเพลิสสู้สู้
เอาน้ำลายน้ำให้มันเปียก
เออ อ่ะ ได้ไหม ได้ไหม ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น สมาธิดีๆ เดี๋ยวก็ร้อยได้ เอาใจเย็นเย็น
โอ้
ไม่ต้องสั่น มือไม่ต้องสั่น มือไม่ต้องสั่นค่ะ สบายสบาย สบายสบาย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องกลัว อ่ะ เอาลุ้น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 อ๋อเมื่อกี้ลุ้นหนุ่มๆตอนนี้ลุ้นสาวๆ เอาจะสอยได้ไหมสอยได้ไหม เสร็จแล้วยังยังอีกเออกัดกัดกัด กัดให้มันทิ้ง
มือสั่น
เออเอาไปละที่หนึ่งไปละ ไม่ต้องดูเขาดูเอาของเรา
เมรีเลย
ไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่เป็นไรพลิส ก็แม่แพมซื้อซื้อเข็มโอ้โห
เฮ้ยเอาเอาเข้าไหมนะจะเข้าไหมนะ ใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใจเย็นๆอ๋อ แสดงว่าแสดงว่าหมามีไม่เคยสอนสอยเข็มใช่ไหมเนี่ย <laughs> ความผิดของหมามีนะเนี่ย <laughs> เออหมามีไม่เคยสอนงานบ้านงานเย็บงานสอย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็น
อ่าสอยให้ได้ก็ชนะแล้ว อ่า เออเพลิสสู้สู้เพลิสสู้ตายเออ อ่าได้ไปคนเดียวเหรอ เหรอ <laughs> อากาศร้อนค่ะไปเดี๋ยวยืนบังแดดให้ก่อน เออ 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 ได้เลย เออเก่งอ่ะเก่งมาก <laughs> ทำสำเร็จ มือไม้สั่นโอ้โห อ้าวเหลืออีกเหลืออีกใครอีกใครอีก อ้าวใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไร เออ เออใจเย็นๆ
เดี๋ยวให้ร้อยหนึ่ง
อย่ากดดันอย่ากดดัน อ่ะ
ร้อยหนึ่ง
เออได้ยังได้ยัง เกือบแล้วเกือบแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆช้าไปกว่าถุงนักแล้วเนาะ
ได้ยังคะ ไปจะนุ่งค่ะ
<laughs>
ของขวัญเยอะมากเลยนะ
เอออ่ะอ่ะลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โหลุ้นอยู่เกมเดียวค่ะวันนี้ลุ้นเกมร้อยเข็ม อ่ะที่หนึ่งที่สอง ที่หนึ่งกับที่สองไปแล้ว โอ้โหเหลือที่อะไรเนี่ยโอ้ยร้อน แดดร้อนก็ร้อน
ยืนบังให้น้องหน่อยนะคะ
อ่ะใจเย็นๆตุ๊กไก่ โอ้โห
มันร้อนเนาะ
โอ้โหท่านั่งเธออย่างเท่เลยกุ๊กไก่เอ้ย
เย้
เอ้ยอ้าวเย้ กุ๊กไก่สำเร็จแล้ว อ้าว ตอนนี้เหลือสาม
ของรางวัลอันนี้ไปได้พอแล้วก็ได้พี่แพทพอแล้วก็ได้พอแล้วลูก
พอแล้วพอแล้ว เออเฮ้ยร้อนร้อน โอเคค่ะ ปิดไปอีกหนึ่งเกม เดี๋ยวสำหรับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมคลิป สาวดอย สตอรี่ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ